นี่มีน้ำ น้ำใสมาก น้ำใสมากๆเลย คลื่นเสียงคลื่นก็ไม่มีนะทุกคน ลมเบาๆ น้ำใสๆ อากาศดีวิวดี ต้องมานะคะที่หาดบางปู ประจวบคีรีขันธ์นะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นภูเขานะคะ ภูเขาสวยมาก เหมือนอยู่ต่างประเทศเลย แถวเนี้ยจะมีปูตัวเล็กๆอะเยอะมากเลยอะค่ะ ด้วยความที่น้ำมันนิ่งอะปูก็จะ ขึ้นมาอุดรู ยิ้มอ่ะหนูเหนื่อยแล้ว หนูร้อน เฮ้ย มีอาอยู่ภูเขาแล้วตอนนี้ ทะเลภูเขา น้ำทะเลสวยๆ ฟินมากทุกคนจะหลับแล้ว เดี๋ยวเราเดินลุยน้ำไปตรงนั้นนะคะ แล้วก็ ไปถ่ายวิวภูเขา โอเคไปกันเลยค่ะ แกสนุกไหม ฮะ สนุกเหรอดูหน้าดิ <laughs> ดูหน้าดิทุกคน สนุกเหรอลูก ง่วง หนูง่วง หนูเป็นหมาทะเล หนูเป็นหมาทะเลเหรออ้า ง่วงนอน ง่วงนอนเหรอคะ มากเลย ยื้อยื้อยื้อลงมาแล้วเมียลงมาแล้วอ่ะ ยิ้ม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 หน่อยยิ้ม อ่ะยิ้ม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  ฟินมากเลย หลับไปแล้วครับ หลับไปแล้วเมียจะเดินไหม เดินเปล่าเมียจะลงเดินแล้วนะคะทุกคน เอาแล้วเอาแล้ว เดี๋ยวให้ป๊าป๊าเอามีอาลง ลองเดินไปตรงนู้นน่ะ เดินไม่ถึงสองนาทีหรอก พร้อมยัง พร้อมแล้ว หนึ่ง สอง แปว แปว ไปไม่ถูกเลยทุกคน เอาเดินดูสิเดินไปดิ เดินไปเลย เอ้าทำไมเดินถอยหลังอะลูก หนูเดินถอยหลังทำไม ฮะ น้องเมียเดินถอยหลังทำไม เอาเดินไปไปดูที่ทะเลเป็นยังไงไปดูซิ
เอามาทางนี้มา
อ่ามาหามามีนี่มา อ่าเดินมา กลัว เอาขึ้นบกไปแล้วทุกคน ไหนมองมามีสิ อ่ะนั่งลงก่อนลูกนั่งลงน้องนั่งลงเก่งมาก หนูเก่งมากเลย เย็นไหมทะเลอ่ะ ไหนมองตรงนี้สิมองตรงนี้สิ